กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับสำหรับเกมฟุตบอลหมายเลขหนึ่งที่ทุกคนรอคอยอย่าง EA SPORTS FC 2024 ที่อีกไม่กี่สัปดาห์นะครับภาค 25 ก็จะออกมาให้แฟนเกมได้เล่นกันแล้ว และที่เป็นไฮไลท์มาตลอดคงหนีไม่พ้นค่าพลังของนักเตะแต่ละคนที่ออกมาได้น่าสมจริงอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งบางทีไอ้ค่าพลังเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้อ้างอิงในฟุตบอลจริงๆด้วย และปัจจุบันเราก็ได้ทราบถึงค่าพลังของนักเตะดังๆส่วนมากไปแล้วโดยเฉพาะในลีกอังกฤษนะครับที่ได้มีการเปิดเผยค่าพลังตัวท็อปของทุกทีมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะขอพาทุกท่านไปพบกับนักเตะที่มีค่าพลังสูงที่สุดของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกว่าจะเป็นใครกันบ้างใช่คนเดียวกันกับที่คิดอยู่หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย อิปสวิช ทาวน์ คาวิน ฟิลิป 77 เรตติ้ง หลังจากไปตกระกำลำบากติดอยู่ในหลุมดำกับซิตี้อยู่หลายฤดูกาลจนเรตติ้งลดแล้วลดอีกนะครับแต่ดูเหมือนปีนี้คาวิน ฟิลิปจะได้ออกจากหลุมนั้นสักทีนะครับเขาได้ย้ายไปอยู่กับอิปสวิชทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกและด้วยเรตติ้ง 77 ก็ยังมากพอที่จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีพลังสูงสุดของทัพม้าขาวได้ก็ได้แต่หวังว่าคาวิน ฟิลิปนั้นจะกลับมาได้อีกครั้งแหละนะ เซาท์แฮมป์ตัน ยูกินาริ ซูกาวาระ 77 เรตติ้ง โอเค ตอนนี้เราอาจพูดได้ว่าปะการังชาวญี่ปุ่นเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งสูงสุดของเดอะเซนต์เพียงแต่ว่านี่มันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะหากเกมอัปเดตเมื่อไหร่นะครับตำแหน่งนี้ก็น่าจะตกเป็นของอารอนแดมสเดลนายทวารที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลที่มีเรตติ้ง 82 อย่างเสียไม่ได้ เลสเตอร์ซิตี้ วิลฟรีด เอ็นดีดีและริคาโด เปเรรา 78 เรตติ้ง อันนี้แอบมาแปลกสักนิดนะครับ เพราะส่วนมากนักเตะที่ฟอร์มดีจะเป็นอันดับหนึ่งของทีมมักจะถูกอัปเกรดพลังขึ้นมาเยอะกว่า แต่สำหรับกรณีของเลสเตอร์นั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ถูกลดพลังลงมาจากภาคที่แล้วคนละหนึ่งถึงอย่างนั้นนะครับเอ็นดีดีและเปเรราก็ยังคงเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของจิ้งจอกสยามอยู่ดี นอตติงแฮมฟอเรสต์ มอร์แกน กิฟไวท์และนิโคล่า มิเลนโควิช 79 เรตติ้ง มันคงน่าแปลกพิลึกถ้าหากเราไม่ได้เห็นชื่อของมอร์แกน กิฟไวท์เป็นนักเตะที่มีค่าพลังสูงสุดของทัพเจ้าป่าเมื่อมองจากผลงานของเขาในฤดูกาลที่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับนักเตะอย่างมิเลนโควิชที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีเรตติ้งที่สูงสุดเทียบเท่ากับกิฟไวท์เลย บางทีนี่อาจจะหมายความว่าฟอเรสต์เสริมทัพได้ดีหรือเปล่า วูฟแฮมตัน โชเซซา มาเตอุส คุนยาและมาริโอ เลมิน่า 79 เรตติ้ง ก็เป็นทางโชเซซาที่มีค่าเรตติ้งสูงที่สุดในทีมที่ 79 เท่าเดิม ส่วนคุนย่าและเลมิน่าได้อัปเกรดขึ้นมาคนละ 1 จาก 78 เป็น 79 ทำให้ภาคนี้วูฟแฮมตันมีนักเตะเรตติ้งสูงสุดเท่ากันถึง 3 คน บอร์นมัธ เอแวนิซอน 80 เรตติ้ง สำหรับเดอะเชอรี่ที่เพิ่งสูญเสียโดมินิกโซรันกี้ไปให้กับสเปอร์กลายเป็นว่ากองหน้าใหม่ป้ายแดงชาวบราซิลของทีมอย่างเอวานิซอนที่เพิ่งย้ายมาจาก FC ปอร์โตเจ้าของสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรเป็นคนคว้าเรตติ้งสูงสุดไปครองแทน เบรนท์ฟอร์ด ไบรอัน เอ็มบูเอโมและไอแวนโทนี่ 80 เรตติ้ง คล้ายๆกับกรณีของสุกาวระกับเซานั่นแหละครับ แต่อันนี้เป็นขาออก จริงอยู่ที่ณตอนนี้โทนี่กลายเป็นนักเตะของอัลอาลีไปแล้ว แต่ว่าข้อมูลที่เปิดเผยออกมามันคือก่อนหน้าที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายออกไปจึงทำให้โทนี่ยังคงเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของเบรนท์ฟอร์ดร่วมกับไบรอัน เอ็มบูเอโมที่ 80 เรตติ้งนั่นเอง ไบรตัน คารุ มิโตมะ 81 เรตติ้ง เมื่อเขาสมบูรณ์เต็มที่เราสามารถพูดได้เลยว่ามิโตมะคือปีกเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกเขาไม่ธรรมดา แต่น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บพรากเขาไปจากสนามอย่างยาวนานในฤดูกาลที่แล้วทำให้ภาคนี้มิโตมะเลยมีค่าพลังเพียงแค่ 81 ซึ่งนั่นก็มากพอแล้วจะทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีพลังสูงที่สุดของไบรตัน คริสตัลพาเลซ เอเบเรซี่เอเซ่และมาร์เกฮี 81 เรตติ้ง ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่นักเตะที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของคริสตัลพาเลซจะเป็น 2 แข้งทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2024 อย่างเอเซ่และเกฮีเพราะฤดูกาลที่แล้วมันชัดเจนว่าพวกเขาเป็นตัวหลักของทีมร่วมกับไมเคิลโอลิเซ่ที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับพาเลซถ้าไม่ใช่ 2 คนนี้ก็จะเป็นใครไปได้อีกล่ะครับ ฟูแล่มแบนเลโน 82 เรตติ้ง หลังจากการย้ายออกไปของชูอัลปาลินยาทำให้นักเตะที่มีเรตติ้งอันดับหนึ่งของทัพเจ้าสัวตกมาเป็นของแบนเรโนผู้รักษาประตูชาวเยอรมันที่เคยครองเรตติ้งสูงสุดของทีมมาอยู่หลายภาคอีกครั้งนะครับแต่นั่นก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะเขาคือไม่กี่คนในทีมนะครับที่มีผลงานสม่ำเสมอมากที่สุด เวสต์แฮม จารอดโบเวน ลูคัสปาเกตา นิคลาสฟูคลุก และโมฮัมเหม็ดคูรุส 82 เรตติ้ง ต้องยอมรับเลยว่าในภาคนี้ขุนค้อนมีเรตติ้งเฉลี่ยที่สูงขึ้นกว่าปีก่อนๆ เพราะในภาคนี้พวกเขามีนักเตะค่าพลัง 82-4 คนเลย ไล่มาตั้งแต่ปาเกต้าที่ยังคง stat เดิมมาจากภาคที่แล้ว และอีก 3 คนที่ได้พลังเพิ่มมาจากภาคก่อนประกอบไปด้วยโบเว่น ฟูครุก และคูดุส เอเวอร์ตัน จอร์แดน พิกฟอร์ด 83 เรตติ้ง หากจะบอกว่ามีเพียงแค่ดาบิดรายาเท่านั้นที่สามารถเก็บคลีนชีทได้มากกว่าเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งนั่นทำให้ตัวเลขค่าพลังของเขายังอยู่สูงที่สุดของทีมที่ 83 ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาเลยแหละ เชลซี โคล พาลเมอร์ 85 เรตติ้ง ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจนไม่น่าจะมีใครคิดว่าเป็นคนอื่นไปได้อีกแล้วแหละฤดูกาลที่แล้วพาลเมอร์คือเดอะแบกของเชลซีอย่างแท้จริงฤดูกาลนี้ก็เป็นอยู่นะครับเอาจริงๆแล้วเชื่อว่าหลายคนเองก็คงแอบคิดเหมือนกันว่า 85 เนี่ยมันน้อยเกินไปไหมนะแต่ก็อย่าได้ลืมไปนะครับว่าพาลเมอร์นั้นได้รับการอัปเกรดค่าพลังมากถึง 19 เรตติ้งจากภาคก่อนเลยทีเดียว นิวคาสเซิล อเล็กซานเดอร์ อิซัก บรูโน่ กิมาไรส์ และซานโด โตนาลี 85 เรตติ้ง แห่กันมาถึง 3 คนเลยทีเดียวนะครับสำหรับแข้งที่มีเรตติ้งสูงสุดของทัพสาลิกาดง เริ่มจากโตนาลีที่ถูกลดเรตติ้งจาก 86 เมื่อภาคที่แล้ว ก่อนที่จะไปโดนแบนยาวๆ แล้วเพิ่งกลับมาล่าสุดนะครับส่วนทางกับอีซักและกิมาไรที่ได้พลังเพิ่มขึ้นมาจากภาคที่แล้วจนเท่ากันที่ 85 ทั้ง 3 คน แอสตันวิลล่า เอมี่ มาร์ติเนส 87 เรตติ้ง หากว่ากันตามฟอร์มเราเองก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับที่นักเตะที่มีเรตติ้งสูงสุดของวิลล่าไม่ใช่ออลลี่วัตกินส์ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นก่อน แต่ก็นั่นแหละครับเราก็ต้องยอมรับกันเหมือนกันว่าในส่วนของเกมรับเอมี่มาร์ติเนสเองก็แข็งแกร่งและเหมาะสำหรับเรตติ้ง 87 เหมือนกันสเปอร์ซนฮึงมิน 87 เรตติ้ง ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือริมเส้นซนก็ยังทำได้ดีเสมอนะครับค่าพลังของเขามันก็แสดงออกมาว่าเขาคือหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งสิ่งที่ยอดเยี่ยมของซนเลยก็คือเขาไม่เคยมีเรตติ้งต่ำกว่า 87 เลยสักครั้งนับตั้งแต่ฟีฟ่า 20 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บรูโน่ แฟร์นันเดส 87 เรตติ้ง แม้ว่าเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสจะถูกลดเรตติ้งลงเล็กน้อยจากปีที่แล้ว แต่นั่นก็เทียบไม่ได้กับนักเตะคนอื่นในทีมที่ถูกลดเรตติ้งนะครับทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดสมีเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของทีมในภาคนี้ โดยที่คาเซมิโร่ที่วิ่งกว่า 30 กว่าดิซันโด มาร์ติเนสและมัตไทเดอลิกตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ 84 เรตติ้ง อาร์เซนอล มาร์ติน โอเดการ์ด 89 เรตติ้ง ในภาคนี้โอเดการ์ดได้รับการอัปเกรดค่าพลังมากถึงบวก 2 ทำให้เขานั้นทิ้งห่างทั้งบุกโยซาก้าและเดคันไรส์ขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของปืนโตเดี่ยวๆที่ 89 เรตติ้ง ในขณะที่บุกโยซาก้า ไรส์และวิลเลียมซาลีบา มีเรตติ้งเป็นอันดับ 2 ของทีมทั้งหมดที่ 87 ลิเวอร์พูล โมฮาเหม็ด ซาล่าห์ เฟอร์จิล ฟานไดค์และอลิสันเบเกอร์ที่ 89 เรตติ้ง เช่นเดียวกันกับนิวคาสเซิลนะครับลิเวอร์พูลเองก็ส่งนักเตะค่าพลังสูงสุดของทีมนั้นเข้าประกวดถึง 3 คน ด้วยเรตติ้งอย่างสูงที่ 89 เรตติ้ง เราต่างรู้ดีว่าโมซาลาห์ฟานไดและอลิสซอนนั้นสำคัญกับลิเวอร์พูลขนาดไหน และตัวเลขค่าพลังนี้มันก็บ่งบอกเราเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แมนเชสเตอร์ซิตี้โรดี้และเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ 91 เรตติ้ง ไม่ใช่แค่สูงสุดในทีมนะครับแต่ตัวเลข 91 เนี่ยแหละครับคือนักเตะปัจจุบันที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในเกมร่วมกับคิลิยันเอ็มบัปเป้แล้ว ซึ่งมันก็บ้ามากๆนะครับที่แมนซิตี้นั้นมีนักเตะค่าพลังสูงสุดในเกมถึง 2 คน นี่เรายังไม่ทันพูดถึงเควินเดบรอยหรืออีกหลายคนในซิตี้นะครับที่ก็มีเรตติ้งระดับปีศาจเช่นเดียวกันเรือใบสีฟ้าทีมนี้มันเกินไปจริงๆนะและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax